AV Sniper อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมจุนโกะกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดรับสมัคร นะครับผมเปิดรับสมัคร10คนนะครับเปิดรับสมัครคนเข้าแคนนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมแคนผมมีประมาณแบบนะฮะ อยู่อันดับที่628นะครับผมมีจำนวน20คนนะครับผมเปิดรับ จำนวน10คนนะครับผม ฝีมือนะครับผมขอระดับ sniper 5แล้วก็คน5นะครับผม นะฮะ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงอยากได้ sniper เพราะว่า clan ผมเนี่ยมันถนัดพวกกลเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนผมก็จะใช้พวก sniper นะครับผมมาประจำการนะครับ มาเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมก็ add กันมาเลยครับผมรับหมดเลยนะครับผม แต่ว่าผมจะดูพวกปืนนะครับผมแล้วก็กรุณามา add ผมแล้วก็บอกด้วยนะครับผมว่าถนัดอะไรนะครับ เนี่ยมีผมเป็น clan นะครับผมหัว clan ผมชนะ114 win นะครับผม นะครับ ตัวผมจุนโกะครับผมเลเวล19นะครับผม VIP 1นะครับจะก้าวขั้น VIP 2แล้วนะครับ ก็ ติดต่อกันมาได้นะครับหรือว่า add ไม่สิไลน์ก็น่าจะมีแล้วนะครับผมก็ ติดต่อทางนี้แหละนะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ